ความรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่านใจ ผ่านกระแสเสียงออกมาทางปากต้องถือว่ามีบุญมาก อย่างที่เราได้สวดสาธยายพุทธคุณอะไร ธรรมคุณสังฆคุณบุคคลใดได้เปล่งเสียงออก โดยความรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยผ่าน กายวาจาและใจบุคคลนั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญญาธิการมากเพราะความรู้อย่างนี้เราไม่ใช่จะค้นง่าย20 อสงไขยแสนมหากัปนะ นึกในใจ7 อสงไขยเปล่งวาจาอีก9ทำบุญแล้วก็เปล่งวาจา ขอเป็นผู้เจ้าเธออยากจะได้ความรู้อันนี้โดยตัวเองถ้าได้แล้วก็จะแบ่งปัน ให้กับมนุษย์และเทวดาทั้งหลายและยังไม่ได้รับพุทธพยากรณ์อีก ผ่านพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกหลายพระองค์ทีเดียว กว่าจะมาค้นความรู้ ออกมา เป็นพุทธภาษิต เป็นพุทธภาษิตคือถ้อยคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะนั้นบุคคลใดเปล่งถ้อยคำนี้บุคคลนั้นมีบุญญาธิการมาก บุคคลใดชอบถ้อยคำนี้บุคคลนั้นก็มี บุญญาธิการมาก บุคคลได้ยินถ้อยคำนี้บุคคลนั้นก็มีบุญญาธิการมาก ได้ยินและชอบด้วย มีบุญญาธิการมาก ได้ยินและชอบถ้อยคำและชอบคนพูดด้วยไม่รู้จะว่าอย่างไรเลยเนี่ย